สวัสดีค่ะ แม่แม่ทุกคนหม่ามี๊บิวตี้แม่ของเฮียฉลามเองนะคะ เนื่องจากว่าบิวว่าลง ไอ จี อัปเดตเรื่องน้ำนมตัวเองแล้วก็ชีวิตการเลี้ยงลูกตัวเองปกตินะคะแล้วก็มีคนมาถามบิวเยอะมากๆเลยค่ะเนี่ยให้ดูเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำนมค่อนข้างเยอะมากๆนะคะบิวเลยคิดว่าเออถ้ามานั่งตอบทีละคนนะน่าจะไม่ไหวมันเยอะจริงๆนะก็เลยมาทำคลิปตอบคำถามทีเดียวเลยเนาะเผื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคนที่ไม่มีน้ำนมหรือว่ามีปัญหาเรื่องน้ำนมคล้ายๆกันนะคะต้องเกริ่นก่อนนะบิวเนี่ยผ่าคลอดนะคะแล้วก็น้ำนมอ่ะมาหรือว่ามี colostrum อ่ะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกเลยก็คือผ่าตอนสามทุ่มครึ่งนะคะประมาณเที่ยงคืนตื่นมาพยาบาลเข้ามาดูนะก็มีน้ำนม colostrum ออกมาแล้วนะคะเป็นสีเหลืองข้นมากๆเลยแล้วมีภาพให้ดูก็เป็นภาพ colostrum ของบิวครั้งแรกเนาะแล้วน้ำนมบิวก็ค่อนข้างมาเยอะเรื่อยๆทั้งๆที่บิวอะเป็นคนผอมแล้วก็ตัวค่อนข้างเล็กนะบิวน้ำหนักแค่สามสิบห้าเองนะคะตอนท้องได้เก้าเดือนอะบิวน้ำหนักแค่ สามสิบหกจุดแปด เองอะซึ่งน้ำหนักขึ้นมาแค่กิโลแปดเท่านั้นเองอะเออแต่ว่าน้ำนมบิวมาเยอะมากๆหลายๆคนก็เลยถามว่าเออบิวทำยังไงให้มีน้ำนมนะคะอันดับแรกอะบิวต้องขอมาคุยเรื่อง mindset กันก่อนเนาะอันดับแรกขอมาปรับ mindset กันก่อนนะแล้วก็ disclaimer กันด้วยนะคะว่าบิวเนี่ยไม่ได้เคยกินยาไม่ได้ใช้อาหารเสริมอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะบิวเป็นสายแบบธรรมชาติล้วนๆเพราะฉะนั้นแม่ๆที่ไม่มี budget อะไรเยอะมากมายอ่ะสามารถดูแล้วก็เอาไปปรับใช้ตามได้เลยนะคะเพราะว่าอันเนี้ยไม่เสียตังค์นะคะเป็นวิธีที่แบบธรรมชาติมากๆแล้วก็ทำเองได้เลยที่บ้านนะคะตอนท้องเนี่ยก็แอบคิดเหมือนกันว่าอุ๊ยทำไมคนที่มีสต็อกนมเยอะๆมันแบบทำได้ยังไงอะไรเงี้ยทำไมมีคนมีน้ำนมเยอะขนาดนั้นในขณะที่บางคนอ่ะไม่มีเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าสิ่งนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่แบบเป็นเป้าหมายของแม่ๆทุกคนคือการมีสต็อกน้ำนมแบบเป็นตู้เป็นแบบหลายร้อยถุงเป็นพันถุงอะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะจริงๆอะทุกคนอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าการมีสต็อกน้ำนมแบบนั้นนะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอะค่ะเพราะว่าเท่าที่บิวแบบถามๆแม่ๆหลายๆคนสต็อกขนาดนั้นนะก็คงไม่ค่อยได้ใช้นะสุดท้ายก็เอามาอาบหรือไม่ก็ไปทิ้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ mindset ของบิวนะคะก็คือว่ามีน้ำนมให้ลูกกินพอแล้วก็มีสต็อกไว้นิดหน่อยเผื่อฉุกเฉินนะคะเช่นแบบว่าแม่ป่วยพอดีหรือว่าแบบอาจจะติดโควิดต้องกักตัวก็อาจจะเป็นกรณีฉุกเฉินแบบนั้นไปแต่ว่าบิวอาจจะไม่ได้เน้นสต็อกนะคะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่บิวไม่เน้นสต็อก freeze เยอะๆแต่เน้นให้เข้าเต้าสดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยก็เพราะว่าคุณค่าทางสารอาหารในน้ำนมที่ได้จากเต้าสดๆเนี่ยจะมีมากที่สุดนะแล้วก็ลดหลั่นไปตามวิธีการเก็บแล้วก็ระยะเวลาแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นคุณแม่ full time แบบบิวเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะเพราะคุณค่าทางสารอาหารก็จะยังอยู่ต่อให้แช่ freeze ถึงหนึ่งปีเลย เรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แม่ๆคนไหนที่แบบพยายามสุดๆแล้วจริงๆแล้วมันไม่มีจริงๆอ่ะไม่ต้องซีเรียสนะถึงแม้ว่าน้ำนมแม่จะมีประโยชน์มากๆเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าการที่เราไม่มีน้ำนมหรือว่ามีน้ำนมน้อยมันผิดนะคะคือบิวเชื่อว่าแม่ๆทุกคนอ่ะอยากให้นมลูกหมดแหละแต่ว่าการที่ร่างกายแต่ละคนจะมีไม่เท่ากันหรือว่ามีมากมีน้อยต่างกันอ่ะไม่ต้องซีเรียสเลยค่ะเอาเป็นว่าทำให้ดีที่สุดในบริบทของตัวเองนะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าทำไมคนนั้นมีเยอะทำไมฉันได้น้อยทำไมคนนี้ตัวเล็กมีเยอะกว่าฉันตัวใหญ่หรือว่านมเล็กนมใหญ่อย่างเงี้ยมันไม่ต้องคิดมากเรื่องนั้นเลยค่ะก็จะมีหลายศาสตร์หลายแบบหลายวิธีที่แม่ๆหลายคนอะมาแชร์เนาะเพราะฉะนั้นปรับวิธีที่คิดว่าตัวเองทำได้สบายใจแล้วก็ไม่เครียดเกินไปแล้วก็อย่าโทษตัวเองเด็ดขาดเพราะว่าการที่ไม่มีน้ำนมหรือนมน้อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะคะลูกก็สามารถกินนมผงได้เหมือนกันถึงตรงนี้มันเริ่มมืดแล้วเนาะก็เลยเปิดไฟเพิ่มแสงมันอาจจะไม่เหมือนกันต้องขอโทษด้วยนะคะมือใหม่มากๆเลยแล้วก็เข้าเรื่องต่อก็จริงๆบิวอยากให้ตั้ง mindset ไว้แบบนี้ก่อนนะแม่ๆทุกคนถ้าเกิดว่าพยายามได้เนี่ยอยากให้กินนมแม่ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะเพราะว่าในนมแม่เนี่ยมีสารอาหารแล้วก็ภูมิคุ้มกันรวมกว่าสองร้อยชนิดเลยนะในขณะที่นมผงอ่ะโดยเฉลี่ยแล้วทำได้ประมาณหกสิบชนิดเท่านั้นเองนะยังไงนมแม่ก็มีประโยชน์มากกว่าเพราะว่ามีภูมิคุ้มกันหลายๆอย่างที่นมผงไม่สามารถเลียนแบบได้นะก็เลยอยากให้กินกันนะคะแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะแล้วก็ขนาดหน้าอกนะไม่เกี่ยวเลยนะคะเพราะว่าบิวว่าเป็นคนตัวเล็กมากแล้วก็ไม่ใช่คนที่หน้าอกใหญ่เลยนะแต่ว่าบิวว่าก็สามารถมีน้ำนมได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะตอนนี้บิวคลอดลูกได้ประมาณหนึ่งเดือนอีกสองวันครบสองเดือนอะเออก็ประมาณเกือบสองเดือนนะคะบิวได้น้ำนมเฉลี่ยประมาณ เก้าถึงสิบสอง ออนเนาะเดี๋ยวให้ดูเลยก็คือนี่เพิ่งปั๊มเสร็จนะเดี๋ยวเทให้ดูว่าบิวได้เท่าไหร่นะรอบนี้นะก็นมซ้ายนมขวาเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะบิวก็มีช่วงที่เท่ากันแล้วก็มีช่วงที่ไม่เท่ากันก็มีนะคะเดี๋ยวอันนี้ให้ดูนมขวาก่อนนะ <laughs> นมขวาเขินจังเลยพูดแล้วตลกจังเดี๋ยวเทให้ดูเลยของบิวว่านมขวาจะเยอะกว่านมซ้ายแต่บางคนก็นมซ้ายเยอะกว่านมขวาแต่บางคนก็นมเท่าๆกันแต่จริงๆอ่ะความไม่เท่ากันอ่ะมันหมายความว่าข้างที่น้อยกว่ามันอุดตันนะคะเพราะฉะนั้นบิวว่าจะใช้วิธีแก้โดยการให้ลูกเข้าเต้าที่น้ำนมมักจะน้อยกว่าให้ดูนี่ค่ะนมขวาก็ได้ประมาณเกือบหกออนเนาะประมาณนี้นะคะก็มาดูนมซ้ายกันต่อนะ อันนี้ได้สี่ออนเนาะรวมกันก็เป็นสิบออนนี่นะประมาณนี้นะคะบิวก็ไม่รู้ว่าต่อไปจะได้มากหรือว่าน้อยกว่านี้คือถ้ามีช่วงไหนที่ต่ำกว่าเก้าออนนะบิวจะเริ่มรู้สึกว่ามันหดแล้วทีนี้ก็ต้องกลับมากู้น้ำนมซึ่งเดี๋ยวบิวจะทำคลิปต่อไปนะว่าบิวกู้น้ำนมยังไงนะก็จริงๆบิวไม่ได้น้ำนมเยอะมากแบบว่ามากที่สุดอะไรขนาดนั้นนะบิวแค่อยู่ในเลเวลกลางๆนะแต่ว่าพอให้ลูกกินแล้วก็พอสต็อกได้นิดหน่อยนะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะ คือบิวว่าเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนท้องเนาะ เพราะว่าถ้ามาทำตอนคลอดแล้วอะบางทีมันก็ไม่ทัน เพราะว่าพอคลอดออกมาแล้วไม่มีน้ำนมเนี่ยก็ต้องให้ลูกกินนมผงไปก่อน แล้วแม่ก็จะยิ่งเครียดด้วยเนาะ ทั้งเจ็บแผลทั้งเครียด เพราะฉะนั้นนะคะแม่ๆก็ควรจะเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์เลย บิวเล่าให้ฟังแบบนี้ละกัน คือบิวว่าเป็นคนที่กินคลีนมานานมากแล้ว คือตั้งแต่สมัยมัธยมบิวกินชีวจิตมาตลอด แล้วทีเนี้ยบิวก็มากินคลีนจริงจัง แล้วก็มาทำแบรนด์อาหารคลีนด้วย ก็เลยมี supply ที่แบบกินอาหารคลีนของตัวเองได้สะดวก แต่แม่ๆคนไหนที่แบบว่าไม่สะดวกก็ทำกินเอง หรือว่าซื้อกินที่มันพยายามแบบ healthy ที่สุดอะสัก หนึ่งถึงสอง มื้อต่อวันอะบิวจะกินสมูทตี้ผักผลไม้ปั่น ซึ่งบิวก็เคยลงไว้ใน ไอ จี นะ เดี๋ยวน่าจะต้องมาทำสูตรให้ทุกคนอีกทีนึง เพราะว่าคนก็ถามมาเยอะมากๆเหมือนกัน ก็บิวกินสมูทตี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วกินมานานมากแล้ว แล้วก็ตอนท้องก็กินนะคะ หนึ่งแก้วเนี่ยกินเป็นมื้อแรกทุกๆวันเลยนะ จนคลอดเลย แล้วก็มื้อต่อไปก็จะกินเป็น healthy มากๆ เดี๋ยวจะให้ดูรูปประมาณนี้เนาะ คอนเซปต์หลักก็คือสมูทตี้เนี่ยก็คือใช้ผักผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยที่สุดเลย แล้วก็มี antioxidant สูง มีกากใยสูง บิวจะไม่กินผักผลไม้ที่แยกกากเลยนะ เพราะว่าสูญเสียกากใย เพราะแม่ท้องเนี่ยก็จะท้องผูกมากเช่นเดียวกัน แล้วก็บิวว่าไม่มีปัญหาท้องผูกเลย ซึ่งวิธีนี้มันช่วยได้หลายๆอย่างมากๆ แล้วก็มื้อต่อไปที่เป็น healthy ก็จะกินแบบผักผลไม้ แล้วก็กินโปรตีน lean เป็นหลักเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ช่วยได้มากจริง มันจะทำให้เราน้ำหนักไม่ขึ้นเกินเกณฑ์ด้วยนะ บิวไม่มีภาวะเบาหวานตอนตั้งครรภ์ด้วย คือบิวอะกินตามใจปากมาก หลายๆคนอาจจะเคยดูในช่องสามีแห่งชาตินะ บิวกินเยอะมากๆเลย ซึ่งวิธีเนี้ยได้ผลทั้งฮอร์โมนทุกอย่างปกติดี แล้วก็เอฟเฟกต์ทางด้านร่างกาย ระบบขับถ่าย แล้วก็หุ่นดีทุกอย่างเลยนะ แม่ๆทุกคนก็จะได้มีความสุข ได้กินในสิ่งที่อยากกินในขณะที่ healthy ด้วยอันดับต่อไปนะ พอคลอดแล้วเนี่ย ก็รีบให้เข้าเต้าให้เร็วที่สุด เราสามารถ request พยาบาลได้ว่าเออเราขอให้ลูกมาเข้าเต้าเร็วที่สุดหลังจากที่คลอดแล้ว พอเข้าเต้าปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นการกระตุ้นน้ำนม ต่อให้หลายคนยังไม่มีน้ำนมไหล ก็ให้เข้าเต้าเพื่อกระตุ้น เพราะว่าการดูดของลูกเนี่ยเป็นการกระตุ้นน้ำนมได้ดีที่สุด มันจะมีฮอร์โมนออกมา ซึ่งทำให้น้ำนมอ่ะผลิตได้เยอะขึ้น ฮอร์โมนตัวนี้มันคือออกซิโทซินนะ เป็นฮอร์โมนแห่งความรักนะ เวลา baby เข้าเต้าเรา เราจะเกิดความรู้สึกแบบปิติมากๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆทุกคน มันจะมีความสุขมาก แล้วจะทำให้น้ำนมยิ่งผลิตได้ดีขึ้นนะ ต่อมาเนี่ยเดือนแรกสำคัญที่สุดที่สุดที่สุดเลยนะ ต้องปั๊มหรือเข้าเต้าให้ได้ทุกสามชั่วโมงจริงๆ พยายามอย่าหดอย่าหายอย่าแบบตื่นไม่ไหวอะไรเงี้ย พยายามลุกขึ้นมา เพื่อจะสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับนมเรานะ เพราะว่านมเราเนี่ยไม่เคยผลิตนมมาก่อนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกเขาเราบอกเขาว่าเฮ้ยลูกเราต้องการนมแล้วก็ต้องการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นมเราจะค่อยๆสร้างมากขึ้นมากขึ้น ก็จะมีฐานการผลิตที่ดีนึกออกไหม จากของบิวนะ ตอนแรกเป็นแบบนิดนึง ออนนึง ก็เริ่มเป็นสองออน สามออน ขยับเป็น สี่ห้า ออน หก ออน แล้วตอนเนี้ยเกือบสองเดือนเนาะ ก็ เก้าถึงสิบสอง ออนอย่างที่บอก นั้นไม่ต้องกังวลนะว่าแบบลูกโตขึ้นกินเยอะขึ้นจะมีน้ำนมเพิ่มขึ้นหรือเปล่า มันจะเพิ่มขึ้นตามความต้องการของลูกเราเอง แต่อย่าลืมนะว่าความชะล่าใจอ่ะ การตกรอบปั๊มเนี่ยก็จะทำให้น้ำนมเราหดได้เหมือนกัน ก็เลยอยากบอกเสริมอีกนิดนึงนะว่าเดือนแรกที่สามารถทำได้สามชั่วโมงครั้งเนี่ย เดือนต่อมาก็ใช่ว่าจะชะล่าใจได้นะ เพราะว่าโอเคอาจจะมีระยะห่างมากขึ้นของบิวเนี่ยสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงมีบ้างนะ ที่แบบว่าติดธุระจริงๆ อาจจะมีแบบตกรอบปั๊มไปบ้าง แต่ว่าไม่ให้ตกนานนะ แล้วแต่คนด้วยนะทุกคน บางคนแบบเกินสี่ชั่วโมงเนี่ยนมหดแล้ว บางคนหกชั่วโมงนมหด บางคนอาจจะอยู่ได้แบบสิบสองชั่วโมงปั๊มครั้งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะแม่ๆต้องดูร่างกายตัวเองนะว่าทำระยะเท่านี้น้ำนมหายไหม ต้องอธิบายให้สามีเข้าใจด้วยนะว่าอย่ามากดดันฉันนะ เพราะแค่เนี้ยฉันก็เครียดเหนื่อยเลี้ยงลูกทั้งวันแล้วก็กดดันตัวเองมากพออยู่แล้ว ใครๆก็อยากเป็นแม่ที่ดีที่ให้นมกับลูกได้เนาะปัจจัยสำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือการดื่มน้ำ ฟังดูเหมือนง่าย แต่ก็ไม่ง่ายสำหรับแม่ๆหลายๆคนมากๆเลย อย่างบิวเนี่ยดื่มประมาณ สามถึงสี่ ลิตรต่อวัน เพราะว่าในน้ำนมแม่เนี่ยมีปริมาณน้ำถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นชัดๆเลยมันเอฟเฟกต์เร็วมากๆ ถ้าเกิดเราดื่มน้ำน้อยวันไหนเนี่ยน้ำนมก็จะค่อยหดแล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ benefit จากการดื่มน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้แม่ๆไม่โทรมด้วยนะ ผิวพรรณก็จะได้สดใสเปล่งปลั่งเนาะ step ต่อมานะเป็นเรื่องของกรวยปั๊มนมหรือว่าขนาดของกรวยปั๊มนมนะ อันเนี้ยหลายๆคนอ่ะก็พลาดกับเรื่องนี้เยอะมากๆ บิวเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ที่แบบว่าไม่รู้มาก่อนว่าแบบเฮ้ยมันต้องเปลี่ยนขนาดให้พอดีกับหัวนมเรา ซึ่งเราเองก็ใช้ขนาดที่เขาให้มานั่นแหละ ส่วนใหญ่จะเป็น ยี่สิบสี่ มอมอเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันไม่มีใครหัวนมใหญ่ขนาดนั้น ซึ่งมันน้อยแหละ มันมีแต่ว่ามันน้อย เพราะฉะนั้นนะเราก็ต้องมาเปลี่ยนไซส์ให้พอดีเนาะ ซึ่งอันนี้บิวให้ดูเป็นตัวอย่างนะ อันนี้ก็คือกรวยปั๊มนมปกตินะที่ให้มาเนี่ย อันเนี้ยบิวซื้อเสริมมาเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันก็จะลดขนาดรูอ่ะให้มันแคบลงให้ตามหัวนมเรานะ ซึ่งอันเนี้ยช่องเนี้ยมันใหญ่กว่ามากเลย มันปรับให้เล็กลงนะ เราก็จะซื้ออุปกรณ์เสริมอันเนี้ยมาสวมเข้าไปให้พอดีกับหัวนมเรา ซึ่งวัดเองก็ได้ ก็จะมี paper ให้ดูเนาะ เดี๋ยวบิวแปะไว้ให้นะคะ นี่คือวิธีการวัดหัวนมนะ แต่ถ้าวัดไม่เป็นจริงๆอ่ะ ตามแบรนด์ที่เราไปดูเครื่องปั๊มอ่ะ เขาก็จะมีวัดให้ด้วยนะ เดือนแรกเนี่ยบิวอ่ะก็คือใช้ขนาดกรวยผิดมาตลอดนะ น้ำนมก็จะแบบว่าออกไม่เต็มประสิทธิภาพ ปัญหาที่บิวเจอก็คือคัดนมมาก คือปัญหาที่แบบว่าทรมานที่เขาบอกว่าเหมือนรถทับอะ คือมันเรื่องจริงนะทุกคน แล้วบิวว่าถึงขั้นไข้ขึ้นนะ แต่ว่าโชคดีที่แบบแก้ปัญหาได้ทันก่อน ไม่งั้นเต้านมอักเสบหรือเป็นหนองมาเนี่ยเรื่องใหญ่ มากๆ แล้วก็กลายเป็นว่าให้นมลูกไม่ได้ยาวเลย ก็ขนาดกรวยปั๊มที่ถูกไซส์พอดีเนี่ย นอกจากจะทำให้เราสบายเต้าไม่เจ็บเกินไปแล้วอ่ะ ยังได้นมที่เกลี้ยงเต้า แล้วก็มีประสิทธิภาพในการเอานมออกมากๆนะ ก็จะมีความคัดตึงน้อยลงด้วย เรื่องความเข้าใจผิดหนึ่งที่บิวมโนเองเนาะ ก็คือแต่ก่อนอะตอนเดือนแรกที่กลับมาแล้วบิวเลี้ยงลูกเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ บิวอะก็มี mindset แบบมโนเองว่าการปล่อยให้นมคัดมากๆแล้วค่อยให้ลูกกินหรือว่าค่อยปั๊มออกเนี่ย มันจะเป็นการทำให้มีน้ำนมเยอะขึ้น ซึ่งมันผิดมากๆเลยทุกคน อย่าไปคิดแบบนั้นเด็ดขาด เพราะว่าจริงๆแล้วนมเนี่ยมันทำงานร่วมกับสมองเนาะ ยิ่งเราเอาออกมันยิ่งผลิตเพิ่ม เพราะฉะนั้นการปล่อยให้เขาแน่นตันเนี่ยมันก็จะไปสั่งการสมองว่าลูกเราต้องการน้อยลง ผลิตให้น้อยกว่านี้ มันจะได้ไม่อุดตัน ซึ่งวิธีการแก้เนี่ยเดี๋ยวค่อยทำในคลิปต่อไป หรือว่าอาจจะลองดู YouTube หลายๆคนได้นะ ซึ่งบิวว่าจะใช้วิธีการนวดเปิดท่อน้ำนม หรือว่าปั่นจี๊ดก็ได้นะ แล้วแต่ใครสะดวกเรียนแบบ tutorial ใน YouTube เองก็ได้ หรือว่าใครแบบอยากเปิดท่อน้ำนมอ่ะเพื่อเคลียร์เต้าอ่ะก็ได้เหมือนกันเนาะ ส่วนบิวอ่ะก็นวดเปิดท่อน้ำนม หลังจากนวดเปิดท่อน้ำนมชีวิตก็เปลี่ยนมากเลยทุกคน บิวไม่กลับไปคัดเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว แต่ก็จะมีความตึงๆเวลาน้ำนมมันแน่น พยายาม maintain การปั๊มนมหรือเข้าเต้าให้ได้ถี่เท่าที่เราจะถี่ได้แล้วก็เราไหวนะ อีกประเด็นหนึ่งที่แม่ๆหลายคนเครียดเพราะว่ามีปัญหากับคนที่บ้านหรือว่าสามีนะ ก็คือเรื่องน้ำเย็นนะ อันเนี้ยบิวบอกก่อนนะว่าร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน ส่วนตัวบิวว่ากินน้ำเย็นตั้งแต่แรกเลยนะ เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าน้ำเย็นมีผลกับนมขนาดนั้น ตั้งแต่ท้องอะหลายคนน่าจะเป็นเหมือนกันคือขี้ร้อนมาก แล้วบิวว่าตั้งแต่ท้องจนคลอดมาตอนนี้ยังขี้ร้อนอยู่เลยอะปกติบิวเป็นคนขี้หนาวมากๆนะ ก่อนที่ท้องอะแต่ว่าตอนนี้คือขี้ร้อนมาก หลายๆคนมาเล่าให้บิวฟังเนาะว่าแบบสามีห้ามทุกอย่างอะไรเงี้ย โอ้สามีคะกรุณาแบบให้แม่ๆได้มีความสุขบ้างนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะความสุขอะมันมีผลสำคัญมากๆเหมือนกันกับร่างกายแล้วก็ระบบฮอร์โมนทุกอย่าง แล้วก็ประสิทธิภาพในการเลี้ยงลูกด้วยนะ ถ้าเกิดแม่ๆห่อเหี่ยวไม่มีความสุขโดนห้ามไปหมดเงี้ย มันก็จะกลายเป็นว่าแม่ๆเครียดเกินไป เพราะฉะนั้นน่ะก็กินได้บ้างนะ ของบิวเนี่ยก็คือแบบเต็มที่เลยค่ะ ก็คือแบบไม่มีผลอะไรมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าร่างกายแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตร่างกายตัวเองอย่าเปรียบเทียบกับใคร แค่ลองกินดูนิดนึง เอ๊ะมีผลไหม ลองเพิ่มอีกนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ใช่ว่าบิวไม่กินบำรุงอะไรเลยนะ บิวก็จะมีกินน้ำหัวปลีบ้าง แล้วก็มีกินน้ำขิงอุ่นๆบ้างเนาะ น้ำขิงบิวจะกินเป็นแบบไม่มีน้ำตาลเลย เป็นแบบฮอตต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ หรือว่าบางทีก็หม่าม้าบิวก็จะต้มขิงให้เลยอะ เป็นน้ำขิงเพียวๆเลย โปรตีนลีน หนึ่งถึงสอง มื้อต่อวัน แล้วก็กิน healthy มาตลอดนะ เพื่อ maintain คุณภาพสารอาหารร่างกาย จะบอกเลยว่าสารอาหารสำคัญมากๆทุกคน เพราะว่าวิตามินแร่ธาตุเกลือแร่ต่างๆเนี่ยก็จะมีผลต่อการสร้างน้ำนมนะ โดยเฉพาะโปรตีนนะ นมส่วนหน้าเนี่ยจะเป็นวิตามินเกลือแร่แล้วก็แลคโตสเนาะ ส่วนนมส่วนหลังก็เป็นโปรตีนและไขมัน ซึ่งทั้งสองส่วนเนี่ยสำคัญเท่ากันนะทุกคน เพราะฉะนั้นนมส่วนหน้ากับส่วนหลังเนี่ยทำงานต่างกัน ลูกจึงต้องการทั้งสองส่วนนะ มาก็เป็นเรื่องการพักผ่อนนะ บิวสังเกตว่าเดือนแรกที่บิวนอนน้อยมากๆจริงๆอ่ะก็คือมีช่วงที่แบบนมน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบิวนอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคือนมแบบหดมากแบบไม่ได้เยอะอยู่แล้วก็หดลงไปอีก เพราะฉะนั้นบิวสังเกตว่าการพักผ่อนอ่ะมีผลเหมือนกันนะ ถ้าเกิดพ่อๆช่วยได้นะคะ ก็รบกวนแบบช่วยแม่สักชิปสองชิปที่แบบว่ามาให้เป็นขวดแทนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องขวดด้วยอยากเล่ามากคือแล้วแต่คนด้วยโชคดีที่ลูกฉลามของบิวอะเข้าเต้าเป็นนะ ซึ่งแม่ๆอาจจะต้องเรียนรู้การเข้าเต้าที่ถูกต้อง เพราะว่ามีผลต่อน้ำนม แล้วก็มีผลต่อการอยากดูดของลูกด้วยนะ เพราะฉะนั้นน่ะคือพ่อเนี่ยก็ต้องช่วยบ้างนะในการให้นมขวดแม่ๆก็ต้องฝึกลูกในการให้ขวดบ้าง แต่ว่าอย่าให้เยอะเกินไป แล้วก็ให้เขากินรู้สึกว่ากินยากนิดนึง เช่นแบบการเอนขวดนะ หลายคนอาจจะกลัวว่าเอ้ยการเอนขวดลงต้องตั้งขึ้นดีกว่า เพราะว่าลมจะได้ไม่เข้าไปในท้อง แต่ว่าบิวว่าเคยอ่านมานะ เขาบอกว่าการที่ลมเข้าท้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ต่อให้กินจากนมแม่ก็เข้าอยู่ดี เพราะฉะนั้นมาให้ความสำคัญกับการจับลูกเรอดีที่สุดเลยนะ บิวรู้สึกว่าการให้ความสำคัญกับการจับลูกเรอเนี่ย ลูกจะสบายตัวสบายท้อง ซึ่งเฮียฉลามเป็นเด็กที่ค่อนข้างร้องน้อยมากตั้งแต่แรกเลยนะ คือเดือนแรกนี่แทบไม่ได้ยินเสียง แต่ว่าเขาก็จะมีความโตขึ้นแล้วก็ร้องมากขึ้นนะ จัดว่าเป็นเด็กที่แบบไม่ค่อยร้องอยู่ดี แล้วก็บิวค่อนข้างให้ความสำคัญกับการจับลูกเรอมากๆ หลังจากให้นมเสร็จไม่ว่ายังไงก็ต้องจับเรอจับเดินให้เขาแบบสบายตัวก่อนนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือบวกๆเลยมันช่วยเรื่องสุขภาพเขาได้ดีมากๆเลย step ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะ หรือว่าจะ direct message มาเหมือนเดิมก็ได้ แต่บิวอาจจะตอบช้าหน่อยนะ ทุกคนว่ามันเยอะมากจริงๆ หรือว่าอยากให้ทำแบบเล่าเรื่องอะไรอีกอะไรเงี้ย ก็บอกมาได้เลยนะ เพราะว่าบิวเองก็แม่มือใหม่เหมือนกัน เข้าใจแม่ๆที่แบบว่ามืดแปดด้านมาก บิวนี่คือแบบรู้สึกว่าเปิดโลกมาก เหมือนแบบตั้งแต่ตั้งครรภ์เนี่ยชีวิตต้องศึกษาอะไรอีกเยอะ แล้วเป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่มีประสบการณ์เลย ก็เป็นกำลังใจให้แม่ๆทุกคนที่ไม่ว่าจะมีน้ำนมน้อยไม่มีเลยหรือยังไงก็ตามกระตุ้นไปเรื่อยๆทำอย่างสม่ำเสมอ บางคนอาจจะใช้เวลามาก บางคนอาจจะใช้เวลาน้อย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออย่าเปรียบเทียบเรากับใคร แค่ทำในบริบทที่เราพร้อมสบายใจแล้วก็เหมาะสมกับเรามากที่สุดก็พอแล้ว แม่ๆคนไหนที่มีความรู้ประสบการณ์อยากมาเล่ามาแชร์ให้แม่ๆคนอื่นนะก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ เพราะบิวเองก็เอามาปรับใช้เหมือนกัน แล้วเป็นบุญมากๆ เพราะว่าการให้นมลูกเป็นสิ่งที่บิวเชื่อว่าแม่ๆหลายๆคนน่ะอยากทำได้มากๆเลยเนาะ เป็นแบบเป้าหมายหนึ่งในชีวิตเลย ซึ่งบิวก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ ตั้งใจจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ จนลูกโตที่สุดเท่าที่บิวจะทำได้เลย อันนี้คือ mindset ของบิวส่วนตัวเนาะ แล้วแต่คนนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์หรือว่าแม่ๆรู้สึกว่าเอออยากดูต่ออยากรู้เรื่องอื่นต่ออ่ะก็กด subscribe หรือกดกระดิ่งไว้ได้นะ จะได้แจ้งเตือนเวลาบิวลงคลิปถัดไป ขอบคุณมากนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย